สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับเรื่องราวข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้มาอยู่ในโหมดของจ้าวลู่ซืออีกแล้วนะครับซึ่งเราเองก็ติดตามเจ๊เจ้ามาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ซีรีส์ของเจ๊เจ้าจะ on air ซึ่งเป็นแนวโบราณยุทธภพเจ๊เจ้าจะได้ออกมาตวัดกระบี่บู๊ล้างผลาญชิงเจ้ายุทธภพซึ่งหลายคนที่เป็นแฟนของเจ๊เจ้าคงตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นบทบาทนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกบกับหนุ่มหล่ออย่างหยางหยางบอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้กระแสปังก่อนฉายนะครับเทียบท้าปฐพีหลังจากที่วันที่ แปด เมษายนมีการเปิดตัวทางบัญชีเวยป๋ออย่างเป็นทางการเวลาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับได้รับยอดไลค์ในจีนไป สองแสนสามหมื่น ครั้งแล้วก็ยังมีการดูมากกว่า สอง ล้านครั้งซึ่งมันอบอุ่นมากนี่แค่การเปิดตัวเท่านั้นนะครับพอซีรีส์จริงฉายผมว่าถล่มทลายกระแสของทั้งคู่ก็หยางหยางเขาเป็นระดับแบบตัวท็อปอยู่แล้วของวงการนะจ้าวลู่ซือนี่ก็คือดาราสาวที่มาแรงแห่งยุคโดยเฉพาะซีรีส์แนวสดใสน่ารักต้องเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลุกกระแสกันอีกครั้งในจีนฮะสำนักข่าวของจีนนี่รายงานเกี่ยวกับช็อตที่จ้าวลู่ซือป้อนขนมปังหยางหยางอีกแล้วเขาบอกว่าปฏิสัมพันธ์นั้นหวานมากสื่อจีนบอกว่าจ้าวลู่ซือเนี่ยแฟนๆของเธอนี่ตั้งตารอซีรีส์ก่อนวันเริ่มออกอากาศด้วยทักษะการแสดงของเธอใบหน้ากลมที่น่ารักและเธอก็แสดงละครได้ตลกมากในหลายๆเรื่องนี่ฮะทั้งสื่อได้เผยถึงเบื้องหลังครับไม่รู้ว่านี่เป็นเบื้องหลังหรือว่าเป็นฉากในละครนะจ้าวลู่ซือเนี่ยนะครับก็เอาขนมปังเนี่ยไปป้อนหยางหยางหน้าตากรุ้มกริ่มเลยฮะหยางหยางดูบังแดดซะด้วยเขาก็บอกว่าหยางหยางเนี่ยเป็นคนที่บอบบางแล้วก็หล่อเหลาหน้าตาแบบนี้เหมาะมากสำหรับการแต่งกายโบราณลักษณะสามมิติทำให้ฝูงชนเนี่ยกระโดดเข้าติดตามอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวภาพปรากฏในวันที่ สิบ เมษายนครับในกองถ่ายทำซีรีส์ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากก็ได้เห็นถึงการป้อนขนมปังกันนี่แหละครับซึ่งสื่อก็จี้จุดอีกว่าสันนิษฐานว่าการแสดงละครครั้งนี้ร่วมกันนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีเรื่องของมิตรภาพส่วนตัวของหยางหยางแล้วก็จ้าวลู่ซือนั้นดีมากหากไม่ใช่มิตรภาพที่ดีจะไม่มีพฤติกรรมที่เป็นธรรมชาติและใกล้ชิดเช่นนี้ เอาจี้กันเข้าไปนะกระแสความจิ้นมาแรงก่อนที่ซีรีส์จะเริ่มขึ้นอีกมาดูว่าในซีรีส์จะหวานแค่ไหนหรือว่าเจ๊เจ้าจะตะลุยยุทธภพแบบจัดๆ สิบแปด เมษายนจะเป็นการเริ่ม on air วันแรกนะครับจะอัพแปดตอนเลยทีเดียวนะเราก็รอติดตามทางช่องของ วี ที วี นะฮะก็หวังว่าภาคไทยจะออกมาเลยเพราะว่าแอดเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบดูซับเท่าไหร่นะสายตาสั้นด้วยแหละแล้วก็อ่านไม่ทันภาคมันได้อรรถรสกว่าอันนี้แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็บอกดูซับฟินกว่าเยอะนะก็ว่ากันไปติดตามชมครับเทียบท้าปฐพีและนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมารายงานในวันนี้หากท่านชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ